เป็นพลังพระเหนือโลกและเป็นญาณของพระโพธิสัตว์ซึ่งพลังจากเหนือโลกเนี่ยส่งลงมาที่วัตถุมงคล
แหวก่อนจะไปดูของฟรี ตังก็ไม่ต้องเสีย ช่วยกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามข้างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้สายจี๊ดด้วยนะครับ
วันนี้ก็มาเจอคุณอั๋นเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้จะมาคุยเรื่องการสัมผัสพุทธคุณวัตถุมงคลหลวงปู่จากพระเครื่องต่างๆขอไล่ลงมาเลยดีกว่าจากที่คุณอั๋นเคยตรวจเอารูปหล่อกายเนื้อของหลวงปู่ก่อนที่หลวงปู่สร้างรุ่นแรกเลยเนี่ย
เอารูปหล่อกายเนื้อนี่ท่านเชิญบารมีมาเต็ม
ครับ
ก็คือลักษณะพลังที่สัมผัสได้เนี่ยจะมีความสว่างไสว
อืม
แล้วก็ระยิบระยับแบบทางช้างเผือกก็ลักษณะแบบความสว่างไสวเนี่ยพอเราสัมผัสไปเนี่ยจะมีพลังหน่วงๆแล้วก็เหมือนกับมีชีพจร
อ่า เหมือนมีชีวิต
อ่าเหมือนมีชีวิตตึกตึกตึกแต่เป็นการหน่วงที่อยู่เหมือนลักษณะนอกโลก
อืม
เป็นพลังพระเหนือโลกและเป็นญาณของพระโพธิสัตว์ซึ่งพลังต่างๆเนี่ยก็จะมีลักษณะจากเหนือโลกเนี่ยส่งลงมาที่วัตถุมงคลคือตัวรูปหล่อ
คือบางทีคนไม่เข้าใจนะคำว่าพลังพระเหนือโลกจากคนที่เขาปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในสายที่คุณอั๋นไปเจอหรือว่าที่บ้านคุณหญิงสุริพันธ์มณีวัฒน์นะอันนี้ผมฟังมาเหมือนกันเขาปฏิบัติธรรมในสายพระป่าพอเอาพระเครื่องที่ผมสร้างไม่ว่าจะเป็นล็อกเก็ตไปอะไรเข้าไปเขาก็ทักชี้กันออกมาเลยว่าไอ้คนนี้มาคือเป็นพลังคำว่าเหนือโลกนี่คือพลังส่งมาจากข้างบนจากเอาแบบจากนอกโลกจากเบื้องบนคือไม่ใช่พลังจากพระเกจิในโลกมันจะคนละเลเวลกัน
ใช่ ส่งมา ใช่ครับเป็นเป็นเหมือนช่องพลังแบบ อัดมาอย่างเงี้ยฟืดมาเต็ม
ถ้าเปรียบไปก็เหมือนแบบว่าเวลาไปดูไอ้พวกพลังที่แบบเป็นเป็นแสงออกมาจากจักรวาลนะ
อันนี้นี่เหมือนมาเวลอะ
อ่าอ่าฟลอสนะอ่านั่นน่ะทอเวลาจะไปนะเป็นทางแบบว่าฟืดลงมานะ
ที่มันลงมาทอทอ นั่นแหละครับ พอพลังที่ส่งลงมาเนี่ยจะมีความหนักแน่นพอลงมาที่
วัตถุมงคล
วัตถุมงคลเนี่ยก็จะทำให้เราเห็นว่ามีการหมุนทุกด้านทั้งเมตตาค้าขายแต่หมุนในลักษณะอยู่เหนือเหนือศีรษะของเราพลังทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นแบบครอบคลุมทุกด้านแต่ว่าพอเราเพ่งสมาธิไปดีๆพลังเหล่านั้นจะกลายเหมือนลักษณะคล้ายทางช้างเผือกที่ค่อยๆหมุนอยู่ช้าๆรูปหล่อเนี่ยสามารถสื่อถึงท่านได้ซึ่งเราเพ่งไปเนี่ยถ้าเรานึกถึงกายสังขารเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นกายเนื้อ
อืมอืม ไก่เนื้อทันทีไก่เนื้อก็คือหลวงปู่เทพโลกอุดรนั่นแหละที่ใครๆก็ว่า
อ่ะ นั่นแหละครับอ่ะมันจะมีความสว่างพอเป็นกายเนื้อเสร็จแล้วเนี่ยพลังทั้งหมดเนี่ยถ้าสมมติเราว่าเราเชื่อใจในตัวของท่านแล้วก็ศรัทธาในตัวของท่านเนี่ยพลังทั้งหมดอ่ะที่ส่งมาจากบนฟ้าเนี่ยจะกลับกลายเป็นความสว่างที่พุ่งขึ้นไปข้างบนและร่างดังกล่าวเนี่ยก็จะกลายเป็นอีกร่างนึงซึ่งเราจะเห็นเป็นแค่เรือนร่างแต่ว่าความสว่างไสวเนี่ยแบบประมาณค่าไม่ได้เลยมองแทบไม่ได้เลยว่า
อืม เหมือนมองเข้าไปในแสงเตาปฏิกรณ์อะไรประมาณนั้นน่ะ
ว่าเป็นอะไร ใช่ใช่ครับ
และอีกนิดนึงรูปหล่อเนี่ยใช่หลวงพ่ออินไหมเขาบอกหลวงพ่ออินวัดบางสะพานน่ะใช่ไหม
ผมว่าไม่น่าใช่ครับเพราะพลังคนละทางกันครับเพราะว่าพลังของหลวงพ่ออินเนี่ยยังอยู่ในระดับที่ยังไม่ส่งลงมาครับคือจะอ่ะคือเกจิในโลกเนี่ยเวลาเราเออสัมผัสพลังเนี่ยเราจะรู้ว่าพลังของเกจิระดับที่อยู่ในโลกเนี่ยจะออกจากวัตถุมงคลกระจายออกไปเราจะสัมผัสได้แต่ของหลวงปู่เนี่ยจะเป็นกรณีพิเศษที่ว่าเป็นพลังที่แบบอัดลงมาอย่างเงี้ย
เออ เป็นเกจิในโลก อ่า
ลงมาจากส่องจากข้างบนอ่ะลงมาข้างล่าง
อ่า
ซึ่งมันจะต่างกับ
เหมือนไอประตูไบฟรอสต์
อ่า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 
อย่างนี้ตลอด
จะต่างกับเกจิหรือว่าพระรูปอื่นที่เสกวัตถุมงคล
อ่า นี่แหละครับจำกัดความของพระเครื่องในสายจีนก็คือเพราะอย่างนี้แหละครับ
ก็แบบที่บางคนที่ส่งประวัติมาที่บอกว่าเนี่ยพระเหนือโลกเนี่ยผมว่าน่าจะมาจากส่วนนี้นะที่ว่าเขาสัมผัสได้
อ่าอ่า
มันมีเอ่ออ่าพลังจากเบื้องบนลงมาแล้วก็มีการเคลื่อน
พลังจากเบื้องบนน่ะ ลงมา แต่ว่ารูปหล่อรุ่นแรกเนี่ยคือหลวงปู่ท่านไม่ไม่เสกแล้วท่านจะไม่เสกแบบนี้แล้วท่านผมก็เคยเขียนและเคยพูดไปแล้วเยอะแล้วว่าท่านบอกท่านตอนสร้างก็เหนื่อยนะเสกคือต้องดึงเอาพลังธรรมชาติคือณเวลานั้นคือช่วงระยะมันกระชั้นชิดท่านก็เลยสร้างรุ่นนี้แล้วก็เสกก็คือโยนคือคือหว่านพระลงไปในดินแล้วก็เสกจนกระเด็นขึ้นมา
คล้ายๆ
แล้วพระชุดนี้หลวงปู่ไม่ทำแล้วเพราะว่ามันเหมือนคือตัวท่านไปด้วยอ่ะลูกศิษย์เอาไปทำทุจริตบางคนเอาไปเข้าบ่อนการพนันไปอะไรเงี้ยแล้วตอนหลังท่านก็เลยแบบไม่เสกด้วยวิธีนี้นะภายหลังก็คือมาเสกเป็นรุ่นกายสังขาร
พลังกายสังขารเนี่ยก็ลักษณะเดียวกับรูปกายเนื้อแต่ว่าท่านน่ะจะเน้นไปทางความสว่างเหมือนกับความสว่างร่มเย็นเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับพลังครอบคลุมทุกด้านเหมือนกันก็จะมีความเคลื่อนไหวคล้ายๆกับทางช้างเผือกเหมือนกันครับ
ครับ แต่ว่าความแรงจะลงมา
อ่าอ่าเลเวลจะลงมาหน่อยเพราะว่าอ่าตามที่พี่เบนบอกน่าน่าจะอ่าอ่า
คำไม่ทำแล้วรูปหล่อรุ่นอย่างกันแล้วพอลงมาจากนั้นเอาเราเอาเป็นเอาตรงอื่นก่อนเช่นเหรียญไฟลุกเสกสิบปีเหรียญกรมชุมพร
เหรียญเนี่ยตอนที่สัมผัสเนี่ยน้องเขาบอกว่าอ่าก็มีพลังความสว่างเหมือนกันแต่ว่าความสว่างเนี่ยเหมือนหลวงปู่ท่านเสกให้เป็นกรมหลวงชุมพรกับหลวงปู่สุข
อืม
แต่ไม่ได้เชิญบารมีของสองท่านนี้นะครับ
<laughs> เนี่ยพูดตรงกับสิ่งที่ผมรู้ไงผมก็โอ้เฮ้ยเขาแน่ว่าพ่อหลวงปู่ท่านท่านไม่จำเป็นจะต้องเชิญจิตลูกศิษย์มาก็คือเสกให้เป็นกรมหลวงชุมพรคือให้รู้เลยแต่ว่าไม่ได้ต้องเชิญจิตก็คือเหมือนว่าให้มีคุณแบบกรมหลวงชุมพรคือบู๊ไปเลยนะอีกข้างนึงก็คือหลวงปู่สุขแต่ว่าไม่ได้ต้องเชิญจิตมาคือท่านเสกด้วยตัวเองเลยอันนี้ก็ตรงกับของผม
ซึ่งพลังที่หลวงปู่เสกเนี่ยก็จะแบ่งเลเวลลงมาอีกเนื่องจากว่ารูปลักษณะของเหรียญเนี่ยไม่ใช่รูปของท่านไม่ได้กายของท่านเนี่ยท่านก็แค่เอาพลังจากเหนือโลกบางส่วนน่ะส่งลงมา
ไม่ใช่รูปท่าน แต่ก็คือเหมือนผิวๆ
เราจะสัมอ่ะ ผิวๆแต่ว่าต่อให้ผิวๆนะถ้าเราไปสัมผัสเทียบกับพลังเกจิอื่นเนี่ยก็ยังแรงกว่าอยู่ เยอะ
แล้วต่อลงมาจากนั้นปั๊บคือเหรียญสู้ศึกที่ว่าว่าลูกศิษย์มาขออนุญาตหลวงปู่แล้วก็เชิญท่านไปเสก
อืม อืม
และตอนนั้นจะมีเกจิอาจารย์ต่างๆเนี่ยมาเสกแล้วปรากฏว่าหลวงพ่อยุทธวัดเขาไม้แดงสัมผัสจิตได้ที่ว่าเป็นครอบแก้วเนี่ยพลังของเหรียญสู้ศึกที่เขาสัมผัสมาแล้วเนี่ยหลายคนตรงกันเนี่ยเป็นเขาว่าไง
อ่าคืออย่างนี้ครับพอเหรียญสู้ศึกเนี่ยเราสามารถสัมผัสได้ว่ามีการส่งพลังจากฟ้ามาจริงแต่ว่าลักษณะของพลังเนี่ยมันจะเป็นคลื่นที่หมุนเวียนอยู่ในลักษณะศีรษะเราไม่อยู่บนเหนือศีรษะเนี่ยแสดงว่าท่านน่ะเมตตาแค่พลังแบบรวบรวมจากไม่เกินโลกเนี่ยส่งลงไปแค่บางส่วนแค่วัตถุมงคล
อ่า
แต่ว่าที่การส่งไปเนี่ยท่านจะเน้นด้านอิทธิฤทธิ์มากกว่า
อื
เน้นเน้นคุ้มครองแต่ถ้าเราสัมผัสไปเรื่อยก็จะมีพลังเสกเป็นตัวตนคือพระองค์เจ้าอะไรนะครับ
มฟังคุ้มครอง อ่าอ่าเป็นรูปร่างของเจ้าของเหรียญนั่นนะ
อ่านั่นแหละ อ่ะ นอกจากนี้ก็จะมีพลังต่างๆมากมายเลยวิ่งเข้าไปแต่ว่าแบบต่างจากหลวงปู่มาก
ก็คือหมายถึงพลังของเกจิอื่น
วิ่งอ่ะ อ่ะแต่ว่าเข้าไปได้เฉพาะด้านเมตตานะครับ
ๆอ๋อ
ด้านอื่นไม่ได้เลยเพราะเป็นพลังเหมือนทำนองแบบความสว่างแบบจิ๊ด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 ซ่าซ่าอย่างเงี้ย
อ่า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 
ไม่ได้แบบเน้นอิทธิฤทธิ์อย่างเงี้ยเราก็เออ
เหมือนแสงกระพริบไปเจอแสงสปอตไลท์อ่าประมาณนั้นอ่าอันนี้คือเหรียญสู้ศึก
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
แล้วพอหลังจากเหรียญสู้ศึกมาก็จะเป็นพวกเหรียญพระพุทธเช่นเหรียญชินราชหลังนางกวักที่ว่ามาเสกแจกต่างๆพวกเนี้ย
เหรียญพระพุทธชินราชเนี่ยเมื่อสัมผัสพลังแล้วเนี่ยจะปรากฏว่าหลวงปู่เชิญบารมีพระพุทธชินราชมาสถิตในเหรียญนะครับต่างกับที่ว่าท่านเสก
ครับ อืม
ก็จะเป็นพลังพระพุทธชินราชเนี่ยแหละครับ
แล้วก็เหรียญทำดี
เหรียญทำดีอ่ะต่างจากเหรียญพระพุทธชินราชตรงที่ว่าท่านตั้งใจเสกเป็นองค์พระ
อืม
ไม่ได้เชิญบารมีของพระองค์อื่นมาเสก
อืม
แต่ว่าพลังทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นพลังที่ส่งจากฟ้าแต่ว่าระดับแค่เหนือโลกลงมาเล็กน้อย
แต่ต้องบอกไว้ก่อนเหรียญทำดีกับเหรียญชินราชเนี่ยไปเอามาจากตลาดท่าพระจันทร์น่ะแล้วก็มาเสกก็เลยแยกไม่ได้วันไหนเก๊แท้จะมีเฉพาะรุ่นที่ผมเอามาแจกงานสัมมนาบ้างอะไรบ้างที่จะต่อโค้ดอันนี้ก็คือจะแยกได้แต่อันอื่นเนี่ยให้ระวังนะว่าคือมายัดกันไม่ว่าใครอ่ะเพราะว่าชุดเดียวที่มาอยู่กับผมเนี่ยก็คือสิ่งที่ชุดเฉพาะที่ผมเก็บไว้มันจะมีพระเครื่องบางบางชุดที่เก็บไว้ที่บ้านเก่าเนี่ยที่หลวงปู่ไม่ได้เสกมันจะมีชุดที่ไม่ได้เสกคือจะเอามาคือซื้อมา แล้วจะเข้าพิธีแล้วปีนั้นอ่ะท่านไม่ได้เสกเพิ่มแล้วก็เลยไม่ได้เสกมันจะเป็นพวกเหรียญทำดีพวกนี้ต้องให้ระวังไว้ก่อนว่าจะมีเหรียญทำดีชุดไม่ได้เสกอีกนะครับอันนี้ต้องระวังส่วนวัตถุมงคลอย่างวัดเจีย
ก็มีรูปหล่อ
หลวงตาจัน
อ่าเนื้อตะกั่วหรือเขาเรียกอะไรทองดำ
อ่าอ่าอ่าทองคำดำทองคำดำ
นั่นแหละอ่ะ ก็จะเป็นด้านคุ้มครองเนี่ยแคล้วคลาดมหาอุดประมาณนี้ครับเพราะว่าพลังก็เหมือนกับที่บอกไปเบื้องต้นเนี่ยท่านก็เอ่อพอใกล้ชิดท่านหน่อยเนี่ยท่านก็เสกจากพลังเหนือโลกมาแต่ว่าไม่มากก็ดันลงมาเนี่ยแหละก็มีการหมุนพลังหมุนเหมือนจักรวาล ทางทั้งเพื่อมาแต่แต่แต่ไม่แรงมากแต่ท่านเน้นด้านมหาอุด
แต่ก็ไม่ได้แรงมาก
คงกระพันนะ
คุ้มครอง
ทุกคืนสวดมนต์และขอพร ขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีและ be strong ไม่ให้หวั่นไหวกับคำนินทาและสายตาที่คอยมองจากคนที่มองว่างมงายทั้งๆที่เขาไม่เคยลอง ยังคงยึดทางเดินตามที่ครูบาอาจารย์สอน และยังศรัทธาแม้ในวันที่ชีวิตมัวหมอง